สวัสดีครับวันนี้เอกคอมพิวเตอร์ซาวด์เอาวิธีตั้งค่า ตัว Extreme ที่มันทำให้เสียงแบบเนียนมากๆให้เสียงระดับเสียงของ MIDI ออกมาใกล้เคียงกันนะครับพอดีผมไม่ได้ เห็นใน YouTube มาก็เลยเอามาฝาก นะครับใครที่ใช้โปรแกรมของผมสามารถไปตั้งค่าได้ตามผมเลยนะครับอันดับแรกเลยเปิดโปรแกรมคาราโอเกะขึ้นมา ตัวเดียวก็ได้ครับยังไม่ต้องเปิดโซน่านะครับ คลิกขวา แล้วเลื่อนมาที่ แยกเสียง MIDI นะครับเห็นไหมครับคลิกขวาเลือกแยกเสียง MIDI ขึ้นมาจะเป็นหน้านี้ นะครับ เอามาเริ่มจากตัวชิ้นดนตรีก่อนเลยเห็นไหมครับช่องที่2เนี่ย นี่ครับค่อยๆไล่นะครับผมจะทำเป็นทีละตัวนะครับค่อยๆเวลานั้นถ้ามันไม่ทันก็ใช้ stop แล้วตั้งค่าตามเอานะครับ ช่องสัญญาณที่1เนี่ยช่องเปียโนนะครับนี่ใส่เครื่องหมายถูก2ช่องนี้แล้วตั้งตามเลขผมนี่ครับ นี่ช่องเปียโน2ช่องตัวที่2ตัวนี้ไม่ต้องตั้งนะครับ ช่องที่3ออร์แกนตั้งแบบนี้นะครับ ช่องที่4กีตาร์ chain ตั้งแบบนี้นะครับ ช่องที่5กีตาร์ overdrive ตั้งประมาณนี้นะครับ บาสช่องที่6 string กีตาร์ต่างๆช่องที่7ช่องที่8ช่องที่9ในช่องที่10ดูตามเลขอันดับไปเรื่อยๆนะครับถ้าไม่ทันก็ slow นะครับวิดีโอ นี่11ไม่ต้องตั้งครับ12ตั้งแบบนี้เลย13 14 15 16แล้วก็17ตั้งอันนี้นะครับ พอหน้านี้ก็มาที่หน้ากลองอีกหน้าหนึ่ง นี่ kick drum ก็ตั้งอย่างนี้ snare ตั้งแบบนี้ ทอมหน้านี้4 hi-hat เอาไว้แค่นี้พอ cowbell นี่ crash นี่ไว้แบบนี้ก็พอ นี่ นะครับค่อยๆไล่ดูแล้วกดตกลงไปคราวนี้เสียง MIDI ที่เล่นออกมาจะเนียนมาก ดูนะครับ เสียงดนตรีจะใกล้เคียงคราวนี้จะไม่มีเรื่องกรณีโดดแล้วจะน้อยมากๆเลยครับแทบจะไม่เหลือเลย ลองดูครับ ผมไม่ได้ความรู้มาเอามาฝาก นะครับ เอาไปทำตามได้เลยโปรแกรมของผมนะทุกตัว คราวนี้เสียงดนตรีจะเนียนกริบไม่ต้องมาคอยปรับอะไรให้เยอะแยะมากมายเลยครับ เสียงเท่ากันเกือบหมด ขอบคุณครับ